พี่ชายซื้อที่ของเราอ่าพี่ชายซื้อที่ของเรา ไม่จ่ายตามสัญญา คือจ่ายยังไม่ครบ เราจะเอากลับได้ไหม ในขณะที่พี่ชายทำที่ ในขณะที่พี่ชายเอาที่นั้นไปเป็นที่วากัฟแล้วอ่า <laughs> พี่น้องครับ เขาถามว่าพี่ชายซื้อที่ของเขา ก็หมายความว่าเขาเป็นน้องขายที่ให้พี่ชาย ก็แสดงว่าทำสัญญาจะจ่ายหมดเดือนนั้นราคาเท่านั้นคุยกันตกลง อยู่ๆพี่ชายก็ไม่ได้จ่ายตามที่ตกลง และจ่ายยังไม่หมดด้วย พี่ชายก็เอาที่นั้นไปเป็นวากัฟเราเมื่อรู้ที่ของเราเขายังจ่ายไม่หมดที่เขาผิดสัญญาเราก็เสียดายเราไปเอากลับได้ไหมพี่น้องครับเมื่อผิดสัญญาเราเอากลับได้นะครับเช่นเดียวกันเพื่อนมาจองทำสัญญาจองแล้วนะรถตนคันนี้นะจองแล้วนะที่ตนที่ตนตรงนี้นะมัดจำก่อนห้าหมื่นเดือนหน้าจะมาจ่ายหมดหรือหกเดือนหน้าจะมาจ่ายหมดหรือเดือนหน้าอาจจ่ายก่อนครึ่งหนึ่งและจะปิดทีเดียวต้นปีหน้าก็ว่าไปทีนี้ตอนมัดจำห้าหมื่นเขียนสัญญาเรียบร้อยพอเดือนหน้าไม่มาหายเงียบไปเลยถามว่าเงินมัดจำนี้ได้ใครเราจะต้องส่งคืนหรือเปล่าเงินมัดจำก็ตอนที่คุยตอนแรกถ้าไม่ซื้อเงินมัดจำผมริบเขาตกลงเมื่อตกลงเงินมัดจำก็ได้เราอะไรเข้าใจเข้าใจนะครับอ่าเท่ากับเป็นเงินที่คุณค้ำสัญญามัดจำเมื่อคุณปิดสัญญาเขาก็ริบเงินของคุณตามที่คุณตกลงไว้ ฉะนั้น เราสัญญาอย่างไรกับใครเราต้องทำตามนั้นนะครับ เราจะถือวิสาสะในความเป็นพี่ชายเอ็นน้องกูแล้วแต่กูจะทำอะไรยานะครับ นั้นเสร็จตันอยู่ไหนเลยนะ อ่าถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะ อ่าน้องคุณก็เหมือนคุณนั่นแหละถ้าเขาผิดสัญญากับคุณคุณจะรู้สึกยังไงน้องคุณก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ นี่คือพูดกันตรงไปตรงมานะครับ ฉะนั้นเมื่อเราสัญญากับเขาอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น อย่าเป็นแค่สัญญาสัญญาเป็นแค่นามสกุลของสายันอย่านะครับ อ่า ทีนี้ ส่วนในแง่เราจะอุทิศที่ เป็นวะกัฟหรือจะให้ใคร สาระในการซอฮวะกัฟ จะต้องเป็นที่มีเล็กตาม มีเล็กของเราเต็มเปรี้ย นั้นน่ะตัวเราจะอุทิศให้ใครได้ ถ้าไม่ใช่มีเล็กเราหรือมีเล็กเราครึ่งหนึ่งยังไม่เต็มซอไหมวะกับ ไม่ซอ อ่า ไม่ซอนะครับจะต้องเป็นมีเล็กตามมีเล็กตามไม่ถึงของเราจริงๆไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวเลย สมมติว่าที่แปลงหนึ่งสองไร่เราซื้อร่วมกับเพื่อนราคาสองแสนอ่ะคนละแสน อยู่ๆเราเอาที่นั้นไปวะกัฟซอไหมล่ะ ไม่ซอ ทำไมทำไมล่ะเพราะไม่ใช่มีเลขตาม เรามีเลขแค่นิสฟูครึ่งหนึ่ง อ่าเราจะวะกัฟยังไงทั้งหมดไม่ได้ ฉะนั้น จากการที่จะวะกัฟจะต้องเป็นมีเลขตาม เช่นเดียวกันเรายืมรถเครื่องเพื่อนหรอก อ่ายืม แล้วก็เราไปขายซอไหมล่ะ ไม่ซอถึงจะมีคนซื้อก็ไม่ซอ อ่า ขายยังไงมีเลขคนอื่นอ่ะ แค่เรายืมหรอกนี่ เรายืมเพื่อนให้ยืมขี่ก็บุญโค้แหละ ยังจะมาเอาของเพื่อนไปขายอีก ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาซื้อทำสัญญาซื้อกับเราก็ตาม การซื้อขายนั้นโมฆะไม่ซอกตั้งแต่ต้นถามว่าทำไมเพราะเราซื้อขายไม่ใช่มีเล็กของเราของคนอื่นด้วยเราขาย ฮุกกลมไม่ซอก อ่า นั่นต้องระวังให้ดีนะครับ การที่เราใจดีจะทำบุญสุนทาน อ่ามันก็ต้อง ให้ตรงกับความเป็นจริง อย่ามาทำเป็นใจดีโกงที่เพื่อนแล้วก็มาทำบุญนะอย่าอย่ามาทำอย่างนั้นนะ อ่ามาทำเป็นใจสปอร์ตแต่เอาที่เพื่อนอ่าไม่ได้แบบนั้น <laughs> อ่ พี่น้องครับ ในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ย มีไม่น้อยไอ้ประเภทที่พูดจาน่าฟัง แต่การกระทำนี่เชื่อถือไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ถ้าฟังคำพูดนะกันแล้วลิงนั่นนะพูดต่อหน้าลิงลิงยื่นกล้วยเลยความที่มันพูดเก่งนะ อ่าแต่พอดูการกระทำเนี่ย สวนทางเลยกับศาสนา ศาสนาให้ทำยังไปทางนู้นมันมันไปทางนี้อืม แต่เวลาพูดพูดลิงหลับเลย น่ากลัวจริงๆคนสมัยปัจจุบัน อัลลอฮุอักบัร อ่า อ่าฉะนั้น อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามีเล็กของเขามีเล็กสมบูรณ์และเขาวากัฟและอันนั้นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้ายังไม่ใช่มีเล็กตาม การวากัฟนั้นใช้ไม่ได้นะ อ่าต้องเรียนรู้วิชาฟิกเกี่ยวกับวากัฟเกี่ยวกับมีเล็กให้ดี อ่า